<coughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาฝึกให้น้องกบนะฮะกินอาหารเม็ดกันนะครับผม โอเค อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเตรียมอาหารเม็ดก่อนนะฮะจุ่มน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ โยนให้เขาเลยนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นมือแรกเขานะครับผม เขาอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นนะฮะ ก็พยายามตื้อๆเขานิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นการฝึกเขานะครับ โอเคงับเข้าไปแล้วนะฮะบางตัวเขากินปุ๊บเขาจะคายนะครับถ้าครั้งแรกๆนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่คายนะครับตัวนี้พยายามนะฮะ โอเคตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะกลืนลงไปนะฮะ โอเคตัวนี้กินง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูตัวที่กินยากๆกันนะฮะ มาดูตัวนี้กันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะอาหารเม็ดที่ผมใช้จะเป็นของฮิคารินะฮะ แพ็คแอคแท็กนะฮะ ก็จุ่มน้ำลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็โยน นี่ ตัวนี้ก็กินง่ายนะครับตัวนี้ง่ายมากๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวถัดไปครับมาดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้มีแววว่าจะกินยากหน่อยนะฮะ ก็งับนะฮะ คือเทคนิคของผมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะผมจะขุนเขาให้ตัวประมาณนี้นะครับขนาดประมาณ2นิ้วแล้วผมก็จะเริ่มให้กินอาหารเม็ดนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดตัวเขาเล็กกว่านี้ผมจะยังไม่ให้กินนะฮะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยสะดวกนะฮะผมน่าจะเคยทำคลิปไว้นะฮะอย่างถ้าตัวเล็กๆแล้วเขางับอาหารเม็ดได้ไม่หมดในทีเดียวเนี่ยผมจะยังไม่ให้เขากินนะฮะเพราะว่ามันต้องหักนะฮะแล้วก็ตัวอาหารมันก็จะร่วงเป็นเศษเป็นผงแล้วก็เสียดายนะฮะมันจะ เปลืองนะฮะผมก็จะรอให้เขาตัวโตประมาณนี้แล้วก็ให้กินแบบ ให้กินเต็มเม็ดได้ก็จะเริ่มตอนอายุประมาณ2เดือนนะฮะก่อนหน้านี้ก็กินเป็นพวกเนื้อปลาชิ้นเล็กๆไปนะฮะพอฝึกก็ไม่มีอะไรมากฮะพวกนี้พอ2เดือน3เดือนเนี่ยเขาจะ มีความอยากอาหารค่อนข้างเยอะนะฮะเจออะไรเขาก็งับหมดนะครับแต่ตัวเนี้ย อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นนะฮะเขาก็งับได้แค่นี้นะฮะไม่เป็นไรนะฮะอันนี้เราอาจจะทำให้มันนิ่มกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะเขาจะได้กินง่ายขึ้นนะฮะผมก็จะไปจุ่มน้ำนะฮะ โอเคเดี๋ยวรอให้เขากลืนชิ้นนั้นไปก่อนนะฮะจังหวะนี้เดี๋ยวผมต้องเงียบนิดนึงนะฮะ โอเคกลืนแล้วนะฮะ กลืนแล้วนะฮะเดี๋ยว โอเคจังหวะนี้เขาจะพร้อมที่จะกินชิ้นต่อไปนะฮะ ให้เอา forceps เข้าไปแบบ นี่นะฮะ พยายามแบบ ทำเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตนะฮะ เข้าไปแบบไม่ให้เขาตั้งตัวได้นะฮะ อันนี้นะฮะเขาก็งับไปครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะชิ้นนี้ยังใช้ได้นะฮะ โอเคจังหวะกลืนนะฮะ รอให้กลืนเสร็จก่อนนะฮะ ตัวนี้ต้องฝึกอีกนิดนึงนะฮะตอนนี้ยังงับไม่ค่อยเก่งเนาะ แต่ถ้าให้กินอีกสัก 2-3 ครั้งนะฮะ ก็จะเก่งขึ้นนะครับ เอาใหม่นะฮะ อึ๊บเรียบร้อยนะฮะ โอเค เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่ากบเพื่อนๆเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ ถ้าใครเลี้ยงแล้ว ติดอะไรตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ